สวัสดีครับ พอพูดถึงคัตเตอร์แบบ Heavy Duty ทั่วๆไปคัตเตอร์แบบ Heavy Duty เนี่ยครับใบส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะตัวนี้จะเป็นใบสามเหลี่ยมความแข็งแรงของใบเนี่ยค่อนข้างสูง ไว้ตัดวัสดุที่มีความแข็งนะครับมากกว่ากระดาษ เช่นแผ่น particle board หรือแผ่น plywood หรือแผ่นพลาสติกนะครับหรือแผ่นอะคริลิกบางๆนะครับก็สามารถตัดได้แม้กระทั่งแผ่นไม้อัดก็สามารถตัดได้นะครับถ้าเป็นมีด Heavy Duty นะครับ Utility Knife Heavy Duty เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่หากจะพูดถึงมีด Heavy Duty ที่ใช้ใบสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วในลักษณะตัวที่นะครับสามารถพกพาได้ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเป็นมีดพับ Makita นะครับเป็น Heavy Duty Utility Knife ตัวนี้นะครับซึ่งขนาดค่อนข้างจะเล็กมากๆนะครับถ้าเทียบกับตัวมีด Heavy Duty ตัวปกติทั่วๆไปนะครับลักษณะของมีดพับตัวนี้ทางแอดมินชอบมากก็คือนะครับพอกางออกมาแล้วเนี่ยจะมีระบบล็อกนะครับตัวนี้จะมีล็อก mechanism ตัวนี้ที่ป้องกันการพับใบกลับลงไปเราง้างยังไงเนี่ยจะไม่หักกลับลงไปนะครับแต่ว่าถ้าต้องการปิดเนี่ยเราใช้การเลื่อนนะครับการจับ2มือนะครับ2ฝั่งนะครับจะเลื่อนง่ายนะครับจับ2มือเลื่อนถอยหลังกลับไปนะครับให้ระบบปลดล็อกออกมานะครับแล้วก็พับเก็บด้วยความระมัดระวังนะครับตัวนี้ก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเปิดด้วยมือเดียวนะครับถ้าลูกค้ามีความชำนาญในการใช้มีดตัวนี้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้นิ้วโป้งนะครับดันออกไปนะครับจะมีร่องนิ้วดันเปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับในเวลาที่ต้องการนะครับทำงานมือเดียวบนที่สูงก็สามารถเปิดได้นะครับแนะนำให้ใช้กับลูกค้าที่มีความชำนาญในการใช้มีดระดับหนึ่งแล้วนะครับการปิดแนะนำให้ปิด2มือเสมอนะครับระวังนิ้วด้วยนะครับการใช้มีดหรือของมีคมนะครับจะเกิดอันตรายได้นะครับทางเราก็ขอเตือนไว้นะครับต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งถึงนะครับสามารถจะเปิดโดยใช้นิ้วโป้งมือเดียวได้นะครับแต่ปิดนะครับไม่แนะนำให้ใช้มือเดียวนะครับแนะนำให้ใช้2มือเสมอนะครับแล้วก็ระมัดระวังในการใช้งานเพราะตัวมีดคัตเตอร์พวกนี้มีความคมค่อนข้างสูงนะครับและมีความอันตรายค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะครับตัวนี้การพกแบบ tip down คือลักษณะการพกเนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงนะครับจะค่อนข้างเล็กมากครับจุดที่โผล่มาจะไม่ถึง1นิ้วหรือประมาณ2เซนนะครับส่วนตัวใบมีดจะ tip down เวลาสอดมือลงไปเนี่ยจะแทบจะไม่มีโอกาสนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นเลยนะครับก็เป็นจุดเด่นที่ทางแอดมินชอบลักษณะของมีดพกแบบ tip down ตัวนี้นะครับส่วนมีดพกแบบ tip up นะครับถ้าพกในลักษณะนี้จะง่ายต่อการเข้าถึงนะครับแต่ทางแอดมินก็จะเสียวนิดนึงนะครับตรงที่ใบชี้ขึ้นส่วนใหญ่ทางแอดมินจะชอบพกแบบ tip down มากกว่านะครับพอพกแบบ tip down เนี่ยหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถเปิดด้วยมือเดียวนะครับในลักษณะของ การใช้งานแบบ Quick Open ได้นะครับ เหมาะสำหรับการทำงานในที่สูง แล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากการใช้มีดด้วยนะครับ จากคมมีดนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะมีความคมเป็นพิเศษมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ ดีๆจากเพจของเรานะครับ วันนี้จบการรีวิวของตัวมีดพับของ Makita นะครับ แบบใช้ใบ Heavy Duty แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ